สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็อยู่ในแบบอ่า All Star นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมผมก็จะพาทุกคนนะมาดูอ่าตัวของแฮนค็อกนั่นเองนะครับผมนะผมก็ได้มานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่า มันมันขึ้นเป็นดาวชมพูน่าจะเป็นตัวเจ็ดดาวเลยนะครับผมนะถึงผมได้มาตอนนี้คือผมก็ไม่มีปัญญาในการแบบลง raid นะครับผมในในการแบบหา อีโวมันนะเอาไว้ว่าผมก็จะมารีวิวก่อนเลยก็แล้วกันผมไม่เข้าใจนะว่า เอ่อทำไมแบบร่างแรกนะ damage มัน เก้าพัน นะทำไมแบบอีโวไป อ่าหกดาวแล้วมัน damage ลดวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะเออผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะแล้วสำหรับใครที่แบบว่าดูคลิปผมนะแล้วอยากจะแบกผมแบก raid ผมช่วยผมทำตัวอะไรอย่างงี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะ add ไลน์ผมมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไม่ใช่ลิงก์หรือเป็นแบบทิ้งไว้ใต้คลิปนะช่องทางการติดต่อนะผมแนะนำให้ติดต่อมาทางไลน์มันจะง่ายกว่านะครับผมนะก็ทักมาเลยนะว่าอยากแบก raid อยากช่วยอะไรอย่างงี้นะครับผมนะฮะเออก็ผมจะได้รู้มันจะได้แบบไม่ใช่แบบอ่าข้อความก่อกวนอะไรอย่างงี้นะครับผมเนาะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับผมนะว่าแฮนค็อกห้าดาวนะครับมันจะโหดหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่แบบเพิ่งสุ่มมาได้นะครับหรือว่าใครที่แบบกำลังเล็งๆอยู่นะครับว่าจะสุ่มดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดไหมผมไม่แน่ใจว่าขั้นขั้นหกดาวเจ็ดดาวมันโหดไหมนะผมจะมาดูพาทุกคนมาดูขั้นแค่อ่า ห้าดาวกันก่อนนะครับผมนะแต่ทำไม map กูไม่โหลดเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเคช่างมันก็แล้วกัน โอเค training ปะ โอเคนะครับผมนะก็มาที่เรียบร้อยก็จะวางเลยนะครับผมนะขั้นแรกนะครับผมนะ มันวางทางไหนวะ <laughs> ทางนี้ปะ โอเคนะครับผมนะคือโอ้โหระยะการโจมตีแบบแคบมากทุกคนดูดีนะฮะ เป็นแบบเป็นรูปแบบตัวกลวยนะครับรูปกลวยนะครับผมนะเป็นธาตุไฟนะครับผมนะถ้าเราแบบเอ้ยผมลืมบอกถ้าเราเอาไว้แบบว่าเป็น leader นะ damage จะ boost ขึ้นน่าจะ เอ่อน่าจะ กี่เปอร์เซ็นต์ว่าสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ลืมดูนะครับผมเนาะเออ โอเคนะครับผมนะซึ่ง damage ตั้งต้นนะครับผมนะอยู่ที่ เก้าพัน นะค่าวางห้าร้อยถือว่าถูกนะครับผมนะแต่ damage ก็เวอร์อยู่นะ เก้าพัน เลยนะครับผมนะแล้วก็ระยะการโจมตีหรือว่า cooldown ในการตีนะแปดวินะครับผมนะก็นานพอสมควรนะอันนี้ โอเค เนี่ยเราไปดูแอนิเมชันกันดีกว่า เฮ้ยอะไรอะเตะเหรอ อ๋อเป็นแบบว่ารูปเตะนะครับแบบซอยนะบับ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 อะไรประมาณนี้นะครับผมนะดูดิเห็นปะ แบบแนวแบบว่ายกขาขึ้นมาเตะนะประมาณนี้เตะรัวๆนะครับผม ดูดิดูดิ นี่ดูดิโอ้ย กูต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ย ดู ดูใต้กระโปรงอ่า Roblox แม่งเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลยดูไปดิ โอ้ย อ๋ออ๋อยังไม่ตายนะอ๋อแล้วมันไม่ตีแล้วเหรออ๋อตีตีตี โอ้โหก็นึกว่ามันจะไม่ตีแล้วฮะโอ้โหสวยเลยถ้ามันไม่ตีนี่แบบเน่ามากเลยผมบอกเลยโอเคนะขั้นต่อไปนะครับในการอัปเกรดใช้ตังค์พันห้านะ damage ขึ้นมาหมื่นหกนะครับผมนะประมาณนี้ ขั้นต่อไปนะครับผมเนี่ยก็ตังอ่าสองพันห้านะครับผมนะ damage damage ขึ้นไปสองหมื่นเก้านะระยะขึ้นไปเจ็ดสิบนะแล้วก็มีแอนิเมชันใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับผมนะประมาณนี้อุ้ยอุ้ยเป็นแบบ รูปเป็นวงกลมแล้วอ่ะตีนะครับผมดูดิเป็นแบบรูปเอ่อวงกลมเป็น circle นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลอง spoil มาดิดูแอนิเมชันดิ ดูหน่อยครับ ดูหน่อย ไม่ตีอ่ะ มาแล้วตีแล้วเอาตายเลยทีเดียว เดี๋ยวเพิ่มเลือดกัน damage เท่าไหร่ damage สองหมื่นเก้านะครับผมนะแอนิเมชันไม่มีหรอ ไม่ทำอะไรวะไม่เห็นทำอะไรเลย ฮะผมปิดเอฟเฟกต์เหรอ low graphic ก็ไม่ได้ปิดนี่หว่าเอาเฮียไอ้กูไปกดอย่างงี้ละโอ้โคตรซวยเลยปรับกลับไม่ได้ด้วยประเด็นผมก็ไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์นะเว้ยทุกคนมันไม่มีหรอโอ้โหแล้วกูเอฟเฟกต์กูเป็นอย่างนี้เนี่ยเฮียโอ้ยแย่ละไม่เป็นไรฮะดูไปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะมันก็ไม่ต่างนะแต่แสบตานิดนึง <laughs> โอเคนะครับผมนะขั้นต่อไปนะใช้ตังค์สามพันห้านะครับผมนะ damage ขึ้นไปสี่หมื่นเจ็ดนะครับผมนะฮะก็ นี่ประมาณนี้ ขั้นต่อไปนะครับผมนะฮะก็ห้าพันนะครับผมนะ damage ขึ้นไปแปดหมื่นเจ็ดนะครับผมนะประมาณนี้ขั้นต่อไปนะอัพเจ็ดพันนะครับผมนะ damage ขึ้นเป็นแสนสามสองนะครับแล้วก็ damage เอ้ยระยะการโจมตีขึ้นไปอีกเก้าสิบนะครับแล้วก็มีแอนิเมชันใหม่ด้วยลองดูดิ ไหนแอนิเมชันโอ้นี่ไงมีรูปหัวใจโอ้ มีรูปหัวใจไปแล้วก็แบบทิ้งดิ่งนะครับผมนะแบบระเบิดอะไรอย่างงี้นะโอ้โหเฮียเลือดเยอะเหลือเกินอันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้วเหรอขั้นสุดท้าย damage แค่แสนสามนะอันนี้ก็คือแบบเลเวลหนึ่งนะครับผมนะผมไม่ได้เล่นมันนะตัวนี้ ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่มัน damage เบาอ่ะผมก็เลยแบบไม่เอาอ่ะเออเพราะว่าขนาดคิซารุนะครับผมคิซารุนี่แบบ อ่าห้าดาวเท่ากันนะครับผมนะนี่อัพขั้นสุดนะสองแสนสองแสนหกเลยนะครับถึงจะมีเอาระเบิดมันเพิ่มแค่นิดเดียวนะครับผมนะอย่างเช่นกัดก็ได้กัดห้าดาวนะครับผมนะคือแบบ เนี่ยเห็นปะก็ขึ้นไปสองแสนสี่เลยนะครับผมนะก็ห้าดาวเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่ามันมันเบาดูดิแสนสามเองเออเออใช่แสนสามดูพุซี่นะครับพุซี่ อ่าพุซี่นี่ก็สองแสนบวกเหมือนกันนะครับผมนะเอ้ยแสนหกนี่หว่าแต่ว่ามีเขาเรียก skill หยุดเวลานะเอาไว้เล่นได้นะครับผมนะเออแต่ก็แฮนค็อกน่าจะต้อง อีโวก่อนนะมันถึงจะโหดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเนาะสำหรับใครที่บอกว่าเป็น main นะฮะหรือว่าชอบในตัวละครตัวนี้นะครับผมนะก็จะต้องผมว่าน่าจะต้องแบบ อีโวเล่น อีโวขึ้นไปนะสำหรับใครที่แบบอยากจะช่วยแบกผมนะก็รบกวนหน่อยก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมแบบไม่ประยานจริงนะมันมันโหดมากนะเอาเล่นเออทำเป็นเล่นนะครับผมนะเล่นคนเดียวมันมันแบบยากมากเลยนะครับผมนะเราจะออกจาก test ยังไงวะหรือว่าต้องให้มอนตี โอเค ให้มอนเดินมาตีก็แล้วกันนะทุกคน ดูดิ ดูแอนิเมชันเขานะครับผมนะ บุ๋ม ก็คือแบบแปดวิตลอดนะครับผมนะประมาณนี้ เห็นปะคิซารุนี่คือแบบแค่ห้าวิอะ damage เยอะกว่านะกัตหกวิ damage ก็เยอะกว่าผมว่าถ้าจะถ้าจะเล่นนะครับผมยังไงต้องเล่นแบบ cooldown อ่ะเอ้ยไม่ใช่ cooldown แบบต้อง อีโวทุกคนไม่งั้นแม่งไม่ได้จริงนะไม่ไหวนะครับผมดูดิ เออมันเล่นไม่ไหวจริงอันนี้ ลองควบคุมดิ
That's it, the end of the song. Next time you sing along, trust me, there's nothing wrong.
<laughs> โอ้หน้าแดงน่ารักเหมือนกันเลยโอ้โห กู เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับโมเดล โอ้สวย
Yeah, don't ask questions, shut your
โอเคถ่ายปกคลิปก่อน
run away from this and go get off the grid.
โอเคฮะน่าจะประมาณนี้นะสำหรับแฮนค็อกนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ก็ถ้าใครจะเล่นนะครับเอาจริงๆมันต้องแบบ อีโวอ่ะผมว่านะแต่ผมเห็นเขาบอกว่ามันต้องมีตัวละครลูฟี่อยู่ในทีมป่ะเกี่ยวบ้านนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ อ๋อมอนอยู่ไหนแล้ววะ มอนตายแล้วเหรอ เรียบร้อยมอนตายสิบล้านมันก็เดินคิดซูรุโดนกัดแม่งสัตว์ตายห่าหมดเลย อืมคือแล้วข้อเสียคือแบบ ไม่ใช่ข้อเสียแบบ ตัวของผมแม่งแบบ ลงเลทไม่ผ่านอ่ะดูดิมีไอตัวเนี้ย เฮ้ยมันตีอย่างนี้มีอ่าเขาเรียกแอตตานะครับผมนะ damage ขึ้นมาสองล้านกว่านะแต่มันก็ใช้ตังค์เยอะแล้วก็แบบ เขาเรียกอะไร สิบวิอ่ะเออในการโจมตีนะครับผมนะแล้วก็ผมก็มีถึงมีตัวปั๊มตังค์มันก็ ไม่พอใช้อยู่ดีมันไม่มีตัวแบกขั้นต้นอ่ะมันมีตัวอะไรที่แบบ เอ่อเล่นเล่นต้นเกมได้ไหมแบบว่าต้นเกม damage ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ตังค์น้อยอย่างเงี้ยเออก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ผู้เล่นใหม่นะสำหรับเกมนี้นะครับผมนะยังไงก็รบกวนกันด้วยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะก็ bye ผม